ได้คนที่ยังหายใจอยู่มาที่นี่ ในป่า เธอได้กล่าวคำสาบาน ได้อย่างสมบูรณ์แบบ โครงกระดูกตรงหน้าเขากำลังดื่มเหล้า อีกโครงหนึ่งใช้ประโยชน์จากรูรั่วดื่มเหล้าลงคอรวดเดียวหมด วิกเตอร์คิดว่าตัวเองกำลังฝันอยู่ จึงใช้หัวกระแทกโต๊ะ ความเจ็บปวดทำให้เขารู้ว่าทุกอย่างเป็นจริง วิกเตอร์จับตัวประกันโครงกระดูกตนหนึ่ง ขู่ให้พวกมันบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ปรากฏว่าเจ้าสาวซอมบี้คือเอมิลี่ สาวงามที่มีชื่อเสียงโด่งดังแถบนั้น วันหนึ่งมีหนุ่มหล่อแต่ยากจนเข้ามาในเมือง พวกเขาตกหลุมรักกันทันทีที่เห็น แต่พ่อแม่ของเอมิลี่ไม่ยินยอมให้แต่งงาน พวกเขาจึงจำใจต้องเลือกหนีตามกัน แต่หนุ่มนั่นกลับปล้นเงินของเอมิลี่ แล้วฆ่าเธออย่างโหดร้าย เอมิลี่จึงให้คำสาบานว่าจะรอรักแท้มาปลดปล่อยเธอ และวันนี้เธอก็ได้พบคนที่ถูกโชคชะตากำหนดมาแล้ว แต่วิกเตอร์ไม่อาจยอมรับการแต่งงานกับซอมบี้ได้ ยิ่งไปกว่านั้นเขามีคู่หมั้นสาวสวยอยู่แล้ว เขาจึงหาทางหลบหนี วิ่งไปจนสุดตรอกทางตัน ไม่มีทางไปแล้วก็เริ่มปีนขึ้นด้านบน